จบลงด้วยสดุดีมหาราชาเข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตครับท่านประธานครับจำเป็นจะต้องรอ การไถ่ชีวิต ของโคกระบือสามชีวิต ถ้าจะเห็นว่ามีสองชีวิตนะครับแต่อยู่ในท้องอีกหนึ่งชีวิตเป็นสามชีวิตไถ่ไถ่โคจากโรงเชือดที่มีท้องอยู่ในวันแม่แห่งชาติรอดทั้งแม่ รอดทั้งลูกนะครับ ตัวแม่เนี่ยครับชีวิตของแม่ตัวแม่นี้ เราอยากจะตั้งชื่อว่าแม่ตังกวย นะเพราะว่าแม่ตังกวยเป็นแม่ผู้มีแต่ให้มาทั้งชีวิตนะครับเลยใช้ชื่อของแม่ตังกวย เพราะว่าแม่ตังกวยนี้เป็นคนที่สร้างเจ็ดเสมียนจนโด่งดังทุกวันนี้เป็นตำนานตำนานของเจ็ดเสมียนเพราะฉะนั้นถ้า วัวพระราชทานตัวนี้ชื่อตังกวยนะครับก็จะมีวัวพระราชทานหลายหลายอีกหลายร้อยชีวิตจากรอด
สวนคงนภา ลำดับที่แปดสิบสามคุณแม่มาลัยแจ่มจรัส ลำดับที่แปดสิบสี่คุณแม่อัมพรสุขพานิช ลำดับที่แปดสิบห้าคุณแม่จำเนียนลิ้มเจริญลำดับที่แปดสิบหกคุณแม่สมบุญผู้ระหง ขอเรียนเชิญค่ะ
น้องโตลงใส่ของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้ บารมี เกษตรฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระเจริญบรมราชันขวัญว่า เป็นบุญญากุศลบารมี ของเราพระพุทธเจ้า น้องเจ้าขออัญชุลี สาธุ ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มา ขัตติยะ หัวใจ จุดน้ำใจของใจของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้ บารมี เกษตรฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี